ไป ไป มับ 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 ไว้ ไว้
ดีเก
ขวา เอแมนต่อขวา ขวา ขวา
ได้เปรียบ มันได้เปรียบคนละ นายแฮง ทิ้งตีหากันบ่นี่นะ เออ ปั๊บ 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 โอ้โห เข้าท่าแล้วเยอะเท่ เออ เอา เอาเดินลงไป เดิน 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 เอา เอา เฮ้ย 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 หยุด หยุด เออ นายแฮง ลุกขึ้นมา นายแฮง เออ เออ เจอเยอะแท้ เอา นายแฮง เฮ้ย เอา นายแฮง เอาจะได้ ขา เยอะแท้ เอ้ย ก้านคอ บาด เฮ้ย เอา มีบวก มีบวก เอาแล้ว โดนบวก โอ้โห ขา เอา นายแฮง เอาดีๆ นายแฮง เอาดีๆ เอาใส่บวก เอา บวก เอา เอา สองคน เฮ้ย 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 เอา เฮ้ย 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 เอา เอาแล้วบ่เฮ้ย เอา มันจะเลิกกับนอนแล้วบ่ เอา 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 ขวา ขวา เฮ้ย เฮ้ย บวก บวก เอา เอา อย่าไปก้ม อย่าก้ม เว้ย ไหวว่านายแฮง ไหวว่า อย่าไปไหวนับละ เอา กรรมการเข้ามุมกลาง ไอ้ยูทูบ เข้ามุมกลางนี่ เอาไหวอยู่ เอา อาศัยบวก เฮ้ย โดนก้านคอ เอา หมดยก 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 นาว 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 เออ เออ คิดว่าแหงแล้วก็เจ็บเลยเฮ้ย บอกฮู้เรื่องเลยนะ ยกสอง เด็กๆ มุมระวังนะ นายแฮงครับ นายแฮง เอ้า โอ้ย เลย โดนแล้ว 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 เอ้า เออไหวว่าบ่ไหวกับป้อน่ะนะแห้งนะเออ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 พอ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 เออพอละพอละพอละพอแล้วนะพอละเออมันจะเป็นอันตรายเออไม่เป็นไร เดี๋ยวไปซ้อมแก้มือวัดเจดีย์คุกเออไม่เป็น.